เมืองเนี่ยเราก็ได้พยายามใช้ทุกเสียงที่เรามีในการทำให้กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นจริงมากที่สุด นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นนะครับว่าสองเดือนที่ผ่านมาการทำหน้าที่ในกรรมาธิการวิสามัญต่างๆนะครับก็ผลักดันอย่างเต็มที่นะครับตั้งแต่ที่เราได้เป็นร่างหลักตั้งแต่ตอนที่เราได้ประธานตั้งแต่ร่างหลักที่ออกมาดูเป็นร่างที่ยังพอรับได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆตามที่ผมได้มีการพูดคุยกับสมาชิกบางส่วนโดยเฉพาะยิ่งทางฝั่งของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็อาจจะบางคนก็อาจจะยังเรียกว่า ผิดหวังนะครับว่าไม่อยากให้กระบวนการออกมาเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยผมผมก็คิดว่าในส่วนของการที่มีการกลับมติ จริงๆก่อนหน้านี้มีมติวิปรัฐบาลออกมาแล้วด้วยนะว่าให้โหวตตาม ร่างเสียงข้างมากนะแต่สุดท้ายเนี่ยมีการกลับหน้างานกันแบบนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราเองก็ต้องพยายาม นะครับที่จะใช้เสียงของฝ่ายค้านเท่าที่เรามี นะครับในการประคับประคองให้เดินหน้าไปสู่กระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ดีที่สุด
แล้วเหตุการณ์หลังจากนี้ไปจะยังไว้ใจอะไรพรรคภูมิใจไทยได้อีกไหมครับ
ครับ ในเรื่องของการไว้ใจไม่ไว้ใจเนี่ยผมดูที่ในส่วนของเงื่อนไขตาม เอ็ม โอ เอ เป็นหลักนะวันนี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วนะว่าทางฝั่งของทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไข นะที่เราได้พูดคุยโดยเฉพาะยิ่งการทำหน้าที่ผ่านชั้นกรรมาธิการนะครับรวมถึงมติวิปรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็มีมติให้โหวตตามกรรมาธิการเสียงข้างมากแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม นะครับเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เกิดขึ้น หลายๆคนเรียกว่าเกิดขึ้นหน้างานเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็ต้องพยายามใช้เสียงฝ่ายค้านในการทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะฮะในการที่เราจะผลักดันให้มันเดินหน้าอย่างน้อยๆวันนี้เนี่ยในคำถามประชามติครั้งที่หนึ่งนะก็ยังสามารถที่จะผ่านในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ นะก็หวังว่าคณะรัฐมนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดรักษาการหรือไม่เนี่ยก็ควรจะต้องมีมตินะครับให้มีการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
แปลว่าเรื่องประชามตินี้จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายไหมครับสำหรับความเชื่อใจในตัวภูมิใจไทย
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เซ็น เอ็ม โอ เอ ในเรื่องของความเชื่อใจทางการเมืองอยู่แล้วนะครับถึงเป็นเหตุผลที่เราเซ็น เอ็ม โอ เอ กับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยให้เป็นข้อมูลสาธารณะคือมีการเซ็นมีการตกลงข้อตกลงกันนะครับมีการแถลงข่าวผ่านสื่อมวลชนนะเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่จะเป็นข้อผูกมัดได้จริงๆเนี่ยก็คือสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน นะครับแล้วในการเข้าคูหาการเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินทุกพรรคการเมือง นะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกการเดินทางที่ผ่านมาตั้งแต่การเซ็น เอ็ม โอ เอ จนถึงในปัจจุบันนะฮะ การทำหน้าที่ของเราแน่นอนที่สุดนะการทำหน้าที่ในสภามีการพูดคุยกันโดยตลอดนะครับแต่เราไม่ได้ ตัดสินใจทุกอย่างบนเงื่อนไขที่ใช้ความเชื่อใจกันอย่างเดียวในทางการเมืองนะครับเราตัดสินใจกันบนโต๊ะนะครับตัดสินใจกันตามข้อตกลง เอ็ม โอ เอ ที่เราได้ตกลงกันครับ
แล้วจากเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในฐานะผู้ทำ เอ็ม โอ เอ เนี่ยสามารถกล่าวได้เลยนะครับว่าฝ่ายใดเป็นคนฉีก เอ็ม โอ เอ กันแน่ในวันนี้
ครับ ก็อยากให้มองย้อนกลับไปนะครับว่ามติวิปรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ยืนตามกรรมาธิการเสียงข้างมาก นะครับหลักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปถามทางพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะทำไมการลงมติในสภาวันนี้เนี่ยถึงไม่ได้เป็นไปตามมติของวิปรัฐบาลครับ
มันมีกระแสข่าวออกมาว่าคุณพระคุณภราดรให้เหตุผลว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สามารถไปสั่งสวได้ว่าจะให้โหวตในทิศทางไหน
ครับ
พรรคประชาชนเชื่อในเหตุผลตรงนี้ไหมครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องลองดูตามข้อมูลข้อเท็จจริงในในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับเอ่ออย่างกรณีของการที่ผ่านวาระที่หนึ่งมาได้นะฮะก็ได้รับเสียงสนับสนุนของสวถึงหนึ่งในสามนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยในมุมหนึ่งก็ ก็ก็ต้องดูฮะว่าว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยสามารถที่จะมีพลังในการโน้มน้าวสวมากน้อยขนาดไหน นะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับถ้าจะให้เหตุผลนั้นนะครับถ้าจะใช้เหตุผลนั้นว่าเขาไม่สามารถที่จะโน้มน้าวได้นะครับและจำเป็นที่จะต้องโหวตตามสวคือให้คงหนึ่งในสามไว้เนี่ยในมุมหนึ่งผมเชื่อว่าการที่วันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับโหวตตามกรรมาธิการเสียงข้างมากนะให้ผ่านวาระที่สองไปได้ก่อน นะครับแล้วยังเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้าวัน นะครับในการที่จะ ทำความเข้าใจกับสมาชิกวุฒิสภาได้มากขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีกว่าในการผลักดันรัฐธรรมนูญให้สำเร็จครับ ครับ เป็นลง ไปไปช่วยพยุง เกิดอะไรขึ้น
น่าจะหน้ามืด
อืม
ที่ยัง
อืม
กำลังไปตามแพทย์
อะไร
อ่าอันอันนี้มีความรู้ครับเดี๋ยวให้หมออาร์ตดูแล
อืม พี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นลมครับแต่ง
อืม
วชิระกลับ
คุณปั้นพี่ กระเป๋าเขา มีรองเท้าเขานะเนี่ย เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวรองเท้านี่ฝากให้หน่อยนะ
มีมีคนตามแพทย์แล้วใช่ไหมฮะ
มีแล้วมีแล้วครับ
โอ้หนึ่งหกหกเก้าอยู่ครับ
รู้สึกอยู่ไหม ทีมแพทย์ที่อยู่หน้าห้อง
มีบ้าง ทุกอันนะ
โอเคขึ้นไหม
เท้า
โอเค
หัวหน้าเสร็จพอดี
ไม่เป็นไรดูแลดูแลพี่เขาก่อนดีกว่า
ครับยังรู้สึกว่า
ดีแล้วดีแล้ว นอนนอนก่อน
ตามก็ดีนะครับพอเผื่อวัดอะไรด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนสบายสบาย
พี่เขาป่วยมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไม่เขาไม่ได้กินข้าวมางานก่อนนอนอ่ะ
อืม
ที่ลุยทั้งวันเลยสิวันนี้ใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอายา ยาดมไอนี่พิเศษนะครับ
อืม
หายใจโอเคไหมครับ
มา
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้รองเท้าวางไว้ข้าง
งั้นเราขึ้นไปประชุมพรรค
ให้ให้พื้นที่เขาดีกว่าครับพวกเรา เจอกันที่
นี้
ไปได้เลยครับไปได้เลยครับ
นะเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านยังพอเหลือความจริงใจอยู่บ้าง นะครับในการที่จะเดินตามกรอบของ เอ็ม โอ เอ ในการเดินหน้ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็คือการที่คณะรัฐมนตรีนะจะเป็นครม.รักษาการหรือไม่ก็ตามนะต้องจะต้องมีมติ นะครับในการที่จะจัดทำประชามติ ตามญัตติของรัฐสภาที่ได้ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะเพื่อที่จะเปิดทางให้มีการจัดทำประชามติคำถามแรกนะครับพร้อมกับการเลือกตั้งในครั้งหน้า นะครับซึ่งถ้าหากจะมีการยุบสภาในวันพรุ่งนี้จริงเนี่ยวันเลือกตั้งครั้งถัดไปก็อาจจะเป็นวันที่แปดกุมภาพันธ์ ในปีหน้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้นะครับเราได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับในฐานะฝ่ายค้านเสียงข้างมากที่จะพยายามประคับประคองนะครับแล้วก็ผลักดันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ให้เป็นจริงมากที่สุดครับ
ตอนที่โหวตเสร็จอะครับคุณชัยชนกมาเดินคุยอะไรด้วยครับตอนนั้นนะครับมีการตกลงอะไรกัน
ครับ จริงๆในสถานการณ์หน้างานก็มีการพยายามพูดคุยกันโดยตลอดแล้วครับ เนื้อหาสาระไม่ได้ต่างจากที่ผมได้ลุกขึ้นอภิปรายก่อนที่จะมีการโหวต นะครับเราเข้าใจดีว่าเหตุผลที่ทางพรรคภูมิใจไทยให้ นะครับก็ให้เหตุผลว่าถ้าจะให้ผ่านวาระที่สามได้เนี่ย นะครับตัวเขาเองเนี่ยก็เชื่อว่าจะต้องคงในเรื่องของอำนาจสวหนึ่งในสามไว้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นอำนาจที่เพิ่มขึ้นใหม่เพราะว่าจริงๆกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จริงๆมันแยกกัน นะครับถ้าพูดในเรื่องของเทคนิคนะฮะแต่ว่าถ้าให้พูดโดยสรุปเนี่ยก็คือทางสวต้องการให้คงเรื่องของหนึ่งในสามไว้นะครับซึ่งพวกเราเองเนี่ยมองในมุมนึงนะฮะจริงๆถ้าจะบอกว่าอยากผลักดันให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งเขาเองก็ทราบจุดยืนของทางพรรคประชาชนมาโดยตลอดเป็นจุดยืนตามที่เราผลักดันร่วมกันผ่านกรรมาธิการเสียงข้างมากมา นั่นก็คือเราไม่สามารถที่จะยอมรับอำนาจของสวหนึ่งในสามในกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าเขาอยากจะผลักดันในเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับผมเชื่อว่าการลงมติในวันนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยควรจะต้องลงมติตามกรรมาธิการเสียงข้างมากอย่างน้อยๆเพื่อให้ผ่านวาระที่สองไปก่อนนะครับแล้วยังมีเวลาอีกสิบห้าวันที่พวกเราทุกคนในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยจะไปทำความเข้าใจกับสมาชิกวุฒิสภาส่วนที่เหลือ นะแต่ในทางกลับกันนะครับเอ่อเขาเองก็รู้จุดยืนของพวกเรา นะฮะว่าถ้า ผลโหวตในสภาวันนี้เนี่ยออกมายืนตามกรรมาธิการเสียงข้างน้อยหรือผู้สงวนความเห็นนะครับที่ต้องการคงเสียงสวหนึ่งในสามไว้เนี่ยก็รู้อยู่ว่ายังไงก็ตามจุดยืนของพรรคประชาชนเราไม่สามารถที่จะยอมรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้จริงๆเพราะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทาง ประชาชนทุกคนนะก็ ร่วมกันนะครับในการติดตามในการดูการทำหน้าที่นะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยตกลงแล้วเนี่ย เอ็ม โอ เอ ที่ถูกฉีกลงนะครับเกิดจากใครกันแน่นะครับ
มองว่าเป็นการถูกหักหลังไหมครับแบบเนี้ย
ครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่พวกเราพยายามทำนะครับก็เราพยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ภายใต้กรอบจำกัดเงื่อนไขทางการเมืองแบบที่เป็นอยู่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเราจะเห็นว่าทุกพรรคหาเสียงในเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกันทั้งสิ้นแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาภายหลังการเลือกตั้งเราก็จะเห็นว่ากระบวนการในส่วนนี้ไม่ได้เดินหน้าและเราก็จะเห็นว่ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ดูเป็นจริงมากที่สุดเดินหน้ามากที่สุดก็ภายหลังเงื่อนไขที่เราได้มีการจัดทำ เอ็ม โอ เอ กับทางพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่ง ในทุกจังหวะย่างก้าวนะครับในทางการเมืองเนี่ยเราก็ได้พยายามใช้ทุกเสียงที่เรามีในการทำให้กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นจริงมากที่สุด นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นนะครับว่าสองเดือนที่ผ่านมาการทำหน้าที่ในกรรมาธิการวิสามัญต่างๆนะครับก็ผลักดันอย่างเต็มที่นะครับตั้งแต่ที่เราได้เป็นร่างหลักตั้งแต่ตอนที่เราได้ประธานตั้งแต่ร่างหลักที่ออกมาดูเป็นร่างที่ยังพอรับได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆตามที่ผมได้มีการพูดคุยกับสมาชิกบางส่วนโดยเฉพาะยิ่งทางฝั่งของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็อาจจะบางคนก็อาจจะยังเรียกว่า ผิดหวังนะครับว่าไม่อยากให้กระบวนการออกมาเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยผมผมก็คิดว่าในส่วนของการที่มีการกลับมติ จริงๆก่อนหน้านี้มีมติวิปรัฐบาลออกมาแล้วด้วยนะว่าให้โหวตตาม ร่างเสียงข้างมาก นะแต่สุดท้ายเนี่ยมีการกลับหน้างานกันแบบนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราเองก็ต้องพยายาม นะครับที่จะใช้เสียงของฝ่ายค้านเท่าที่เรามี นะครับในการประคับประคองให้เดินหน้าไปสู่กระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ดีที่สุด
แล้วเหตุการณ์หลังจากนี้ไปจะยังไว้ใจอะไรพรรคภูมิใจไทยได้อีกไหมครับ
ครับ ในเรื่องของการไว้ใจไม่ไว้ใจเนี่ยผมดูที่ในส่วนของเงื่อนไขตาม เอ็ม โอ เอ เป็นหลักและวันนี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วนะว่าทางฝั่งของทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไข นะที่เราได้พูดคุยโดยเฉพาะยิ่งการทำหน้าที่ผ่านชั้นกรรมาธิการนะครับรวมถึงมติวิปรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็มีมติให้โหวตตามกรรมาธิการเสียงข้างมากแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม นะครับเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เกิดขึ้น หลายๆคนเรียกว่าเกิดขึ้นหน้างานเหมือนกันเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่พวกเราก็ต้องพยายามใช้เสียงฝ่ายค้านในการทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะฮะในการที่เราจะผลักดันให้มันเดินหน้า อย่างน้อยๆวันนี้เนี่ยในคำถามประชามติครั้งที่หนึ่งนะก็ยังสามารถที่จะผ่านในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้นะก็หวังว่าคณะรัฐมนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดรักษาการหรือไม่เนี่ยก็ควรจะต้องมีมตินะครับให้มีการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
แปลว่าเรื่องประชามตินี้จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายไหมครับสำหรับความเชื่อใจในตัวพรรคภูมิใจไทย
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ เซ็น เอ็ม โอ เอ ในเรื่องของความเชื่อใจทางการเมืองอยู่แล้วนะครับถึงเป็นเหตุผลที่เราเซ็น เอ็ม โอ เอ กับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยให้เป็นข้อมูลสาธารณะคือมีการเซ็นมีการตกลงข้อตกลงกันนะครับมีการแถลงข่าวผ่านสื่อมวลชน นะเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่จะเป็นข้อผูกมัดได้จริงๆเนี่ยก็คือสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับแล้วในการเข้าคูหาการเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินทุกพรรคการเมือง นะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกการเดินทางที่ผ่านมาตั้งแต่การเซ็น เอ็ม โอ เอ จนถึงในปัจจุบันนะฮะ การทำหน้าที่ของเราแน่นอนที่สุดนะการทำหน้าที่ในสภามีการพูดคุยกันโดยตลอดนะครับแต่เราไม่ได้ ตัดสินใจทุกอย่างบนเงื่อนไขที่ใช้ความเชื่อใจ กันอย่างเดียวในทางการเมืองนะครับเราตัดสินใจกันบนโต๊ะนะครับตัดสินใจกันตามข้อตกลง เอ็ม โอ เอ ที่เราได้ตกลงกันครับ
จากเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในฐานะผู้ทำ เอ็ม โอ เอ เนี่ยสามารถกล่าวได้ไหมครับว่าฝ่ายใดเป็นคนฉีก เอ็ม โอ เอ กันแน่ในวันนี้
ครับก็อยากให้มองย้อนกลับไปนะครับว่ามติวิปรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ยืนตามกรรมาธิการเสียงข้างมาก นะครับหลักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปถามทางพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมการลงมติในสภาวันนี้เนี่ยถึงไม่ได้เป็นไปตามมติของวิปรัฐบาลครับ
มันมีกระแสข่าวออกมาว่าคุณพระคุณภราดรให้เหตุผลว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สามารถไปสั่งสวได้ว่าจะให้โหวตในทิศทางไหน พรรคประชาชนเชื่อในเหตุผลตรงนี้ไหมครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องลองดูตามข้อมูลข้อเท็จจริงในในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับเอ่ออย่างกรณีของการที่ผ่านวาระที่หนึ่งมาได้นะฮะก็ได้รับเสียงสนับสนุนของสวถึงหนึ่งในสามนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยในมุมหนึ่งก็ ก็ก็ต้องดูฮะว่าว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยสามารถที่จะมีพลังในการโน้มน้าวสวมากน้อยขนาดไหน นะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับถ้าจะให้เหตุผลนั้นนะครับถ้าจะใช้เหตุผลนั้นว่าเขาไม่สามารถที่จะโน้มน้าวได้นะครับและจำเป็นที่จะต้องโหวตตามสวคือให้คงหนึ่งในสามไว้เนี่ยในมุมหนึ่งผมเชื่อว่าการที่วันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับโหวตตามกรรมาธิการเสียงข้างมากนะให้ผ่านวาระที่สองไปได้ก่อน นะครับแล้วยังเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้าวัน นะครับในการที่จะ ทำความเข้าใจกับสมาชิกวุฒิสภาได้มากขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีกว่าในการผลักดันรัฐธรรมนูญให้สำเร็จครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เป็นลม ไปไปช่วยเขาหน่อย เกิดอะไรขึ้น
น่าจะหน้ามืดนะ
อืม
ที่ยัง
อืม
กำลังไปตามแพทย์
อะไร
อันนี้อันนี้มีความรู้ครับเดี๋ยวให้หมออาร์ตดูแล
อืม พี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นลมครับเป็นลม แต่ยังมีหมอใช่ไหมครับ วชิระ
กระเป๋าน้องอยู่ไหน
วชิระกับ
คุณปั้นพี่ เอ่อกระเป๋าเขา มีรองเท้าเขานะเนี่ย เดี๋ยวรองเท้าเนี่ยอากาศนะ
มีมีคนตามแพทย์แล้วใช่ไหมฮะ
โอ้หนึ่งหกหกเก้าอยู่ครับ
เอ่อ ทีมแพทย์ที่อยู่หน้าห้องประชุมสภา
ครับ ดีขึ้นไหม
ไม่เป็นไรฮะดูแลดูแลพี่เขาก่อนดีกว่า
ครับยังรู้สึกว่า
ดีแล้วดีแล้ว นอนนอนก่อน
ตามหน่อยก็ดีนะครับเพราะเผื่อวัดอะไรด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนสบายสบาย
ไม่แต่หมอมาแล้วมันจะกลับบ้านอะไร
พี่เขาป่วยมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไม่มันเขาไม่ได้กินข้าวมั้งคะก่อนลงกันเออ
พี่ลุยทั้งวันเลยสิวันนี้ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอายาดม ยาดมไอ้นี่วิเศษนะครับ ไอ้
หายใจโอเคไหมครับ
มา
ไม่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  นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อืม
อ๋อ มีแน่นท้องเวียนหัวใจสั่นอะไรไหมคะ
อืม
มีไหม อ่า เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นรองเท้าวางไว้ข้างไม่เป็นไร
แล้วล้มหัวฟาดพื้นอะไรไหมคะไม่มีเลย มีโรคประจำตัวอะไรไหม อะไรนะ อ๋อ
งั้นเราขึ้นไปประชุมพรรคกัน
ให้ให้พื้นที่เขาดีกว่าครับพวกเรา เจอกันที่
เดี๋ยว